นางตัดสายอ่ะใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า
ไปเปลี่ยนก่อนก็ได้ครับผมว่าไปเปลี่ยนก่อนก็ได้แป๊บเดียวเอง
น่าจะถึงแล้วนะไงถึงแล้วเจฟูขับรถสีอะไรอ่ะส้มปะ
สีขาวครับ
ไหนอะ
ฮัลโหลตอนนี้พี่อยู่เลเบลน้อง พี่
เอาไปทำอะไรอะ
พาพาซ้อมมา ขายของอ่ะ
อ๋อไอเคพี่ไม่จบแล้วบน
จะจบมาแล้วจบมาแล้วเดี๋ยวรอหลังไอ้ดอกไปดูไอ้ดอกหน่วยงานหน่อย
อ๋อได้ได้ได้พี่โอเคครับ
เออไปดูป่ะเองอ่ะ
เดี๋ยวจะไปพี่ขออีกก่อนนึง
ได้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 
ครับพี่
ไปเจอที่ดอกเลยแล้วกัน
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
อุ๊ย
พี่พอใจละ
เมลอน หม่องมันจูบใครก็ไม่รู้มันตะเกีย
เสียงจุ๊บอะไรไม่ได้จุ๊บเลย
ใครก็ไม่รู้แล้วเสียงจุ๊บด้วย
อย่างสั้น ไม่ไม่ไอเหนือไอเหนือไอไม่ตอนเนี้ยเมื่อกี้ให้จุ๊บใช่ไหมแล้วซอฮานีเขาได้ยินเขาบอกว่าพี่ไปจุ๊บให้ใครฟังไม่รู้
ใครใครใคร
ซอฮาเดส
ก็จุ๊บให้ผมไง
ไปบอกกันไปบอกกันไปบอกกันบอกไว้รอแป๊บแล้วเขาฟอร์ม
ไม่ไม่พี่มาหาผม
หางานให้เรานะซอ
นั่นนั่นเมื่อกี้พอ
ต่อยา หางานนะได้ ฮัลโหลเมลอน ไม่ใช่อย่างไม่ใช่อย่างที่ซอพูดเลย เมลอนได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบจุ๊บอะไรนะจุ๊บให้เหนือ ให้กำลังใจน้องน้องมันเกมเยอะไง น้องบอกว่าขอกำลังใจหน่อยจบปูนเกมบ่อยมากพี่เลยจุ๊บให้ฟังเนี่ยจุ๊บให้เมลอน
แบบว่ามันกระซิบอยู่แน่ๆเลย
แบบเนี้ย
ให้กำลังใจโดยการจุ๊บเลยเหรอครับ
ใช่ เพราะว่าน้องมันขอไงก็เลยเออเห็นมันเกมบ่อยก็เลยหน่อยแล้วกัน แต่ไม่มีอะไร
จริงเหรอหนูเห็นหลายรอบแล้วนะที่เขาทำแบบแปลกๆอะพี่มีอะไรกันเปล่า
เมลอนคิดว่าเหนือเป็นเกย์เหรอไม่ใช่หรอมั้ง
พี่มองสวัสดีพี่
เออสวัสดีครับ
ไม่รู้อะครับก็เห็นจุ๊บกันไปจุ๊บกันมาตลอดเลยอะ
สวัสดีผม
เลย
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
เหลือไว้ชุดเดียวในรถ
ถึงอะไรถึงผู้ชายมันไม่มีอะไรหรอกผู้ชายด้วยกันครับ
พี่มองสวัสดี
ใช่
ครับสวัสดีครับเทเวอร์
ทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราพาซอฮาดิสมาขายของ
อ๋อโอเคโอเค
อ่า new new player มันเก็บได้ทีละสองอ่ะ
เพื่อนเซฟเพื่อน
อาจจะไม่คิดนะครับ
ขอบคุณครับเพื่อนเซฟให้เลยดวงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิด
คุณดูฝ่ารบกวนครับขอลดหนึ่งหัวใจให้เพื่อนผมหน่อยนะปองพลผมสมิธเพื่อนเซฟคนดีน่ารักที่สุด มันไม่มีอะไรหรอกจริงๆอะ
ฟังไปเลยครับ
ฮะทำไมโดนนี่ลำคอแปลกๆอ่ะ
เหรอ
ใช่มันเหมือนอยู่นู่นน่ะนอกโลกอ่ะแล้วพูดอ่ะ
แต่มันแต่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เออต้องจ้าง new player ทำแล้วบาย
งานเข้าว่ะ
ใช่ไง
ซอ
ไม่บัตรบัตรมันก็แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงปะ
คือซอจะกับผมใช่ไหม
มันมีรับเรื่อยๆ
สวัสดีค่ะ
มีรับมา
พี่หม่องเหรอ
ห้าสิบ
ครับบอก
สวัสดีค่ะ
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
ไปจกปูนกับ
รับบริการเช็ดรถไหมคะ เช็ดรถไหมคะ
เท่าไหร่เช็ดรถเท่าไหร่แพงกันนั่น
ไม่เป็นไรไปกับซอใช่ไหมหนูเช็ดฟรี
นั่น
แต่ถ้าพี่หม่องหนูคิดสองร้อยนะ
ใช่
ไม่ไปกับซอไงเช็ดฟรีเช็ดฟรีไหนกับเช็ดฟรีนั่น
สภาพรถยังไม่ได้ซ่อมเช็ดทำไมก่อน
อันนี้อันนี้ใกล้ยัง
งงมาก
ใกล้ยัง
ยังไง
สวยแล้ว
ยังไงยังไงมันก็
โอเคเหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิม
โอ้โหโอเค
ยังไงมันก็เละ
เจอกันค่ะ
ผมพาซอไปเปลี่ยนสภาพแป๊บ
แล้วก็
ด่วนเลยนะ อยากให้ไปพร้อมกันอ่ะ
ได้ได้เดี๋ยวไปเปลี่ยนสภาพแล้วก็ไปส่งที่สภาแล้วเดี๋ยวไปดู
โอเค โอเค รีบมานะ
ครับ
ไม่เองก็ไปส่งค่าที่อันนั้นเลยก็ได้ airdrop ถ้ามันมาก่อนอ่ะ
มันต้องใส่ชุดเก๊งชุดชุดสภาไม่ใช่หรอ
ก็นี่ไงเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ เองจะไปรับใครปะน่ะ
ไม่
เออก็ถ้าสมมติเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วมันมัน airdrop มาเองก็ไปส่งค่าที่ airdrop ก็ได้ไงเพราะยังไงเขาก็ต้องเอารถสีมาอยู่แล้วขอที่ว่างค่ะขับ
เมล่อนไม่ต้องกลัวเหนือนะแต่บอสมีแน่ๆถูกพี่นี่ถูกบอสเนี่ยมีแน่ฮะไม่ใช่ผมขอแล้วกันเน้นๆที่หัวนะ จะเผาบ้านคนอื่นใช่ไหมโจมตีโจมตีโจมตีแล้วอย่างแม่นดิเยอะแล้วอย่างแม่นอ่ะแล้วอย่างแม่นอ่ะไอ้เหี้ยนัดเดียวล่วงเลยอ่ะแล้วอย่างแม่นอ่ะ แล้วอย่างแม่นอ่ะ แล้วอย่างแม่นอ่ะ ลูกเดียวพออ่ะ มาดิ มาดิเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนได้แล้วค่ะ คนแม่นอ่ะบักพี่ ไอ้เหี้ยผมจะหลุดป่ะโอ้ย เออจะหลุดว่ะ
ไอ้หม่องเมื่อกี้เองทำอะไร
เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่มีอะไรครับ
ฮะ
ซอยไปคิดเยอะทำงานทำงานหนักอ่ะเราอ่ะ เมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้เป็นลม
ใช่ปะล่ะ
วูบใช่ใช่ทำงานหนักไว้นิดนึงวูบ
บอกได้พักผ่อนบ้าง เวลาอยู่ในอะไรโต๊ะโต๊ะงานอะนะ แบบเอกสารมันมาเยอะตามมันลายใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่มันก็เลยแบบหน้ามืดไปนิดนึง
ถูก
นี่ไงเรามา
เล่นเต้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 น
เฮ้ยหม่องมันมีรูปปืนขึ้นด้วยว่ะขวาบนคืออะไรอ่ะ
ร้านปืนหรือเปล่า ไอ้ร้านแบบปล้นหรือเปล่า